คันนี้ก็เป็น kawasaki KSR ครับ นี่ มีปัญหาเรื่องขี่ไป สักพักแล้วดับนะครับผมเกิดจากอะไรนะครับผม บางคันก็จูนคาบูไม่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นก๊อกน้ำมันนะครับผม ก๊อกรีเซิร์ฟ ก๊อกหนึ่งก๊อกสองนะครับผม บางครั้งก็สตาร์ทติดยากด้วยนะครับ ต้องบิดคันเร่งเยอะๆนะครับผม ครับนี่เรามาดูจุดนี้นะครับ จุดที่เป็นท่ออากาศนะครับผม นี่นะครับท่อพวกนี้มีปัญหาเรื่อง แตกนะครับผมมีอากาศเข้าตรงบริเวณ ตัว ท่อไอดีเยอะเกินไปนะครับทำให้เครื่องยนต์จูนไม่ได้นะครับ และก็ดับนะครับผม นี่ครับตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ สายมันแตกตรงนี้นะครับ ให้เราการทำการเปลี่ยนไอ้ สายตัวนี้ใหม่นะครับผมสามแยกนะครับผม
ปรับค่าบูให้แน่มาขัด ไปเฮ็ดไฟแล้วต้องลงมาปรับค่าบูมันโดด
ตัวนี้ก็ท่อตัวนี้ก็เป็นท่อ ตัว ไอ ดี นะครับผมก็เวลาอากาศเข้าก็ ทำให้เครื่องเร่งสตาร์ทติดยากครับบางครั้งก็อาจจะรถดับได้นะครับผมนี่ครับท่อนี่ครับ ถ้าเราไม่มีท่อก็ให้เราตัดเสียบใหม่นะครับผมให้มันแน่นขึ้นนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม